คลิปนี้ผมค่อนข้างที่มาช้าไปหน่อยนะครับ เพราะ PlayStation 6 เนี่ยข่าวลือมันเนี่ยออกมาได้นานมากๆแล้วนะครับ ซึ่งข่าวลือของมันนะครับ ก็มีข่าวลือหลายข่าวที่เป็นทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายนะครับ อย่างข่าวร้ายเนี่ยเกม Call of Duty เนี่ยเขาจะเหมือนจะยุติการลงนะครับ ใน gen ต่อๆไป ps6 PS7 เนี่ยจะไม่มี Call of Duty แล้วนะครับ ซึ่ง Call of Duty เนี่ยเป็นเกมที่เรียกได้ว่าชูโรงเหมือนกันนะครับ หลายๆ คนซื้อเครื่องเกมนี้มาเพื่อเล่น Call of Duty เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ Sony เขาก็ได้ยื่นเอกสารไปแล้วนะครับ เหมือนจะตกลงกันในศาลแล้วด้วยนะครับว่าขอทำให้ PlayStation เนี่ยมี Call of Duty อยู่ได้ไหม ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนยืดเวลาได้แค่ปี 2027 นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากปี 2027 ไปแล้วเนี่ย Call of Duty จะยังถูกลงหรือเปล่า ในอนาคตอาจจะมีการแก้ไขอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งสเปคที่ลงให้กับ PlayStation 6 เนี่ยข่าวลือออกมาประมาณนี้นะครับ PlayStation 6 เนี่ยจะสามารถเล่นภาพ 4K นะครับได้ใน 120 fps ส่วน 8K จะได้ 60 fps นะครับ ท่านผู้ชมต้องเบรกไว้ก่อนนะครับว่ามันต้องมี drop แน่ๆนะครับ 4K กับ 8K เพราะในอนาคตเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในหลักพื้นฐานของ 1080p ทุกคนเนี่ยจะใช้ 1080p เป็นส่วนใหญ่ 4K มีไหมก็พอมีแต่ยังเป็นส่วนน้อยนะครับ ถ้า ps6 ออกมานะครับเราจะเล่น 4K กับ 8K ได้เนี่ยทุกครั้งที่เขาออกมาแบบเขามาการันตีนะครับว่าจะเล่นได้เงี้ย FPS มันจะไม่คงที่อยู่แล้วนะครับมันจะมี drop บ้างนะครับแต่ 4K เนี่ยก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับที่ 120 fps เนี่ยมันอาจจะไม่ drop ก็ได้เพราะระบบประมวลผลของมันเนี่ยที่เป็นข่าวลือนะครับย้ำว่าข่าวลือออกมาคือ Zen 5 นะครับเป็นของ AMD นั่นเอง ซึ่ง Zen 5 นี้เนี่ยมีถึง 8 core 16 thread ค่อนข้างจะแตกต่างกับ PS5 มากๆนะครับเพราะ PS5 เนี่ยใช้แค่ Zen 2 นะครับซึ่งมันแบบก้าวกระโดดมาไกลมากนะครับจาก PlayStation 5 ถ้าใช้ Zen 5 นะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาได้มีการประมูลระหว่าง AMD กับ Intel Intel ก็คือเป็น Core i5 Core i9 อย่างนี้นะครับถ้าสมมติบางคนไม่รู้นะว่า Intel คือค่ายของอะไรส่วน AMD เนี่ยจะเป็นทาง Ryzen นะครับซึ่งเขาก็ได้ประมูลกันผู้ที่ชนะนะครับก็จะเป็นทาง AMD นั่นเอง แต่ที่ผมตกใจนะครับ นอกจากสเปคมันอ่ะ มันยังมีการใช้ระบบ AI แน่นอนนะครับ ตอนนี้ AI ค่อนข้างที่จะดังมาก ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมมากในหลาย ๆ สื่อ แม้แต่เกมนะครับ ก็ใช้ AI ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ซึ่งแน่นอนนะครับ PlayStation 6 เนี่ย ก็จะมีระบบ AI มานะครับ มันจะเป็น AI ที่น่าจะปรับ resolution ของภาพนะครับ ที่อัปเกรดมานะครับ เป็นระบบ AI ที่ชื่อว่า Sony PlayStation Spectral Super Resolution หรือชื่อย่อคือ PSSR ซึ่งในระบบนี้นะครับ ก็มีถูกลงให้กับเครื่อง PS5 Pro เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Pro นะ ก็จะมีระบบ PSSR เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นระบบ AI ก็อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ย AI ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมเกมมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมระบบ gameplay ก็มี AI มาเป็นส่วนเกี่ยวข้อง เครื่องเกมก็เช่นกันนะครับ แต่ข่าวลือที่ผมตกใจจริงๆนะครับ คือข่าวลือเกี่ยวกับ Call of Duty นั่นเองที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับว่า Call of Duty มันจะไม่ลงแล้วผมก็แอบใจหายเหมือนกันนะ เพราะ Call of Duty เนี่ยอยู่กับ PlayStation มาตั้งแต่ยุคแรก ๆ และถ้าจะให้หายไปเฉยๆเนี่ยใน gen ต่อๆไปเนี่ยโอ้โหคนที่เล่น PlayStation มาค่อนข้างจะใจหายเหมือนกันนะครับ
กองแท็บ
ถ้าเราจะให้พูดว่า PlayStation เนี่ยเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เราจะย้ายไปค่าย Nintendo ดีไหม ผมก็ต้องบอกนะครับว่า PlayStation กับ Nintendo เนี่ยเขาเป็นคู่แข่งกันมานานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุค PlayStation 1 PlayStation 2 นี่เขาก็เป็นคู่แข่งกันนะครับ ซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่มีเครื่องเกมของ 2 ค่ายนี้เนี่ยออกมา มันก็ต้องมีคำถามนี้ทุกทีนะครับว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ความคิดผมนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ความคิดผมนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเอาแบบผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมที่ไม่ใช่เกมภาพสวย แต่ชอบเล่นเกมที่เกี่ยวกับ gameplay และ art style นะครับคำว่าสวยของผมเนี่ยไม่ใช่ภาพสมจริงนะครับ แต่เป็น art style คือดีไซน์ตัวละคร ความสำคัญของตัวละคร ลักษณะรูปแบบของตัวละครอย่างเงี้ยที่ผมจะชอบนะครับ ซึ่ง Sony กับ Nintendo เนี่ยเขาออกข้อแตกต่างกันมาเยอะมากนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนจริงๆ แต่ข้อดีข้อเสียนี่เทียบกันไม่ได้หรอก PlayStation มันก็ดี Nintendo มันก็ดีนะครับ ต้องไปดูเกมที่ลงเท่านั้นแหละครับว่าคุณชอบเล่นเกมแบบไหน คนที่อยากซื้อเครื่องเกมอ่ะเขาคงจะมีน้อยมากๆนะครับที่เขาอยากซื้อเพราะแค่อยากได้เครื่องเฉยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่เขาจะเลือกซื้อเนี่ยเขาก็ต้องเลือกซื้อจากเกมที่มันลง แล้วก็เทคโนโลยีที่มันให้นะครับ ก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนนะชอบแนวไหน ชอบภาพสวย เกมดี story ดี โอ้ยังกะดูหนังนี่ไป PlayStation นะครับ ส่วนถ้าทุกคนเนี่ยชอบ gameplay ชอบความน่ารักความสดใสเอา gameplay กับ art style สนุกไป Nintendo เลย ซึ่งระหว่าง 2 อย่างนี้นะครับ Nintendo Switch 2 เนี่ยก็ออกมาแค่ trailer แล้วยังไม่รู้นะครับว่าจะมีไม้ตายอะไรเด็ดๆออกมาอีกหรือเปล่า ส่วน PlayStation เนี่ยครับก็จะมีแค่ข่าวลือเท่านั้นเองนะครับ กว่า PlayStation เนี่ยจะออกมาก็อย่างน้อย 3-4 ปีนะครับ กว่าเราจะได้เล่นกันไม่ 2027 ก็ 2028 แล้วครับ ก็อีกนานเลย แล้วก็ต้องมาดูกันไปนะครับ เพราะนี่เป็นเพียงแค่ข่าวเลยยังเอาอะไรมากไม่ได้นะครับท่านผู้ชม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าข้อมูลมันผิดพลาดหรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่ตรงนะครับ เพราะแหล่งข้อมูลที่ผมเอามาเนี่ยเป็น NeoGAF นะครับ ซึ่งมันเป็นแหล่งข้อมูลของเป็นกระทู้ทางฝรั่งเขา ซึ่งข้อมูลที่ผมเอามาเนี่ยผิดบ้างถูกบ้างอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ